พี่ยะอันนี้เรากำลังทำอะไรครับที่เราเอาเอา
เอาเชือกขึ้นเอาเชือกเอ่อขึ้นกิ่งไม้
ขึ้นไปคล้องกับกิ่งของต้นไม้ยืนต้นต้นมะเดื่อข้างบนนู้นนะครับ เราต้องใช้ตอนแรกก็ต้องใช้เอ็นนะครับขว้างไปก่อนหรือไม่ก็ต้องยิงไปก่อนคล้องกิ่งไม้แล้วก็เอาเอ็นมาผูกปลายเอ็นมาผูกกับเชือกทีครับ เพราะว่าเชือกมันมีน้ำหนักนะฮะแล้วก็ขึ้นข้างขึ้นที่สูง
เอ้า
ใช้เอ็นมันจะง่ายกว่าเบากว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง ติดอะไรวะพี่
อะไรมันวะ
มันไม่ใครไม่ขยับเลยอะ
หน้าติดกิ่งแล้วป่ะ
อ่ะถือดิละ โอเค หลุด
อ๋อ
ดึง
อ๋อหนักเชือก
เอาอ๋อลงลงแล้ว ลงแล้ว
อ๋อ
ใช้ฮาร์เน็ตอ่ะ
ใช้ฮาเน็ตครับ ใส่ฮาเน็ตใครจะขึ้น
ใครจะขึ้นพี่อุ๋ยสิ
ถือขึ้น
เรา
เอามาเอา
เราขอขอขอคนได้ท้ายให้คนขึ้นก่อน
เอาเปล่า
เออเดี๋ยวไปก่อน